ปลูกมะเขือเปราะค่ะ ปลูกใกล้ๆกับต้นน้อยหน่านะคะ ปลูกผักสวนครัวนะคะ ไว้ทานเองค่ะ หลังจากปลูกนะคะ ประมาณ 1 เดือนค่ะ ดูสิคะ ตอนนี้นะคะแตกพุ่มนะคะ ต้นอวบนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ มีดอกแล้วนะคะ ดอกแรกค่ะ แล้วก็นะคะกำลังทยอยออกดอกนะคะ เต็มเลยค่ะ ใบใหญ่เขียวนะคะ สมบูรณ์มากเลยค่ะ ปลูกด้วยดินหมักนะคะ หมักด้วยปุ๋ยคอกนะคะ นานเกิน 1 เดือนขึ้นไปค่ะ แล้วก็กบโคนต้นนะคะ ด้วยฟางค่ะ ถอนหญ้านะคะ พรวนดินค่ะ รดน้ำนะคะ วันที่หน้าดินแห้งนะคะ ก็ประมาณนะคะ 2 วันครั้งนะคะ หรือว่าทุกวันตอนเช้านะคะ กบหน้าดินนะคะ กบโคนนะคะ ด้วยฟางค่ะ หรือว่าใบไม้แห้งนะคะ ฟางนะคะก็จะย่อยสลายนะคะ กลายเป็นอาหารของพืชนะคะ เป็นอินทรีย์วัตถุค่ะ ต้นนี้นะคะก็กำลังโตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นอื่นกันนะคะ นี่นะคะมะเขือเปราะค่ะ กำลังโตสวยเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะทานสดนะคะ หรือว่านำไปประกอบอาหารอย่างอื่นนะคะ ได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ก็จะมีสารอาหารหลายชนิดเลยนะคะ มีกากใยอาหารสูงค่ะ เมนูที่แนะนำก็คือซุปมะเขือนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ ใส่ในส้มตำก็อร่อยค่ะ ใส่ในผัดก็ได้นะคะ นำไปผัดก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทานสดก็ได้ค่ะ เมนูลาบนะคะ เมนูป่นนะคะ น้ำพริกต่างๆนะคะ มะเขือเปราะนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ปลูกง่ายนะคะ นี่นะคะ ใบของเขานะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หลังปลูกนะคะ 1 เดือนนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ ปลูกมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็พืชผักต่างๆไว้ทานเองนะคะ ลดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทานอาหารที่เราปลูกเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ